ยาริส เอทีฟตัวท็อปสุดงบผ่อน หกพัน นะคุ้มไม่คุ้มไปดูกับเสี่ยบิ๊ก <laughs> คุ้มไหม
ไป ไปดู เปิดฝากระโปรงหน่อย
นะตัว เอทีฟ ตัวท็อปสุดเลย
ท็อปสุดคือตัวอะไร
ตัว S
ตัว S นะท็อปสุด
สามแสนกว่าบาท
รถใหม่หกเจ็ดแสน
<laughs> รถใหม่สามแสนเนี่ย
ฮะ
น่าจะไม่มีเลยนะ
ไม่มีอ่ะไม่มีมันจะขับไปแล้วรถใหม่สามแสน
<laughs> รถใหม่ขั้นต่ำสุดก็ต้องมีห้าแสนกว่านะ
รถนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติกัน
อ่ะ
นะเราแค่ล้างสีข้างนอกมาแล้วก็มารีวิวเลย
ห้องเครื่องก็ไม่ได้ล้าง
เพราะไม่งั้นไม่ได้รีวิวเพราะว่ามาถึงปุ๊บลูกค้ามาเจอปุ๊บเอาเลยเอาเลย
<laughs> อ่า
งั้นขอรีวิวแบบไวๆห้องเครื่องตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่
อ่า
นะประมาณหนึ่งนะ
เรารีวิวแบบจริงใจ
อ่า
ลูกค้าเห็นก็แบบจริงใจ
นี่ตัวท็อปเลยนี่มีไฟหน้าเป็น daylight นะตัวนี้แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ลูกค้าก็เชื่อมั่นด้วยความจริงใจ
อ่าเฮ้ยเบาะตัวพิเศษมันสวยนี่ดูดิ ลายสปอร์ตบ้างเลยเบาะเหมือนผ้ากำมะหยี่นะแล้วก็เดินด้ายแดงแล้วก็มีสลับตัดดำแดง พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start นี่
หกพันตลอดสัญญาได้ตัว S ท็อปสุดเป็นตัว
แจ๋วเลย นะ
เอ ที สี่ ประตู
อ่า
รุ่นนี้มันจะมีสองตัวตัวสี่ประตูกับห้าประตู
อ่า มีหกประตูไหม
ฮะ
หกประตู
<laughs> หกประตูบ่มี
ล่ะ เดี๋ยวไปเปิดท้ายก่อน
มีหูฉลามด้วย
น้ำแดงเปล่า
น้ำแดงอีกเป๊ปซี่ด้วย
โอ้โห โอ้โห
<laughs> คนละฉลามกันครับ
ไปเรื่อยเลย อ่าแถมอ่าหนังสือพิมพ์ภาษาจีนไปอันนึง นะใครอ่านออกบ้าง อ่าเดี๋ยวทิ้งให้เดี๋ยวทิ้งให้ฝากก่อน
ภาษาไทยยังจะอ่านไม่ออกเลยอ่านภาษาจีนอีก
รถสวยเดิมบาง ไม่มีชนไม่มีคว่ำ
หาหาจากไหนนี่ราคาสามแสนกว่าบาทเนี่ยเอา
เอาหาจากบิ๊กสระแก้วไงเออไม่ต้องไปหาเอง
เออถูกขนาดนี้
สบายสบาย
ผ่อนเดือนละหกพันได้ตัวท็อปสุด
อ่า อ่ะแล้วแล้วอย่างงี้อย่างงี้ผ่อนผ่อนกี่พัน
แถมอันนี้ด้วยแถม อ่าอันนี้ผ่อนสองพัน
ผ่อนสองพัน
ซ่อมอีกเดือนละสี่พัน
เดือนรวมเดือนละหกพัน
เดือนละหกพัน
โอ้โห เอาเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง เอาคุณโม้มั่งผมโม้จะเหนื่อยแล้วอ่ะไอ้ยังไงยังไงแบบไหน
ซื้อคันไหนก็ช่างในร้าน
อ่า
นะเอามอไซค์เก่าๆห้างๆรถอีแต๊กรถอีแตนห้างๆจะมีเครื่องบ่มีเครื่องมีแต่โค้งมีแต่ล้อบ่มีล้อ
เออ
นะปวกเฮ็ดโพ้นอยู่
เออ
หรือว่าเฮ็ดเหาะป่าบ่องป่าอยู่อยู่ก็ไปงมน้ำขึ้นมาเสี่ยบิ๊กให้ทันทีหนึ่งหมื่น
เออ เออ
รับเงินสดทันทีหนึ่งหมื่นเอามาแลกรถยนต์ คันละหนึ่งหมื่น
ใช่นะคันละหนึ่งหมื่นนะคันนี้หนึ่งหมื่นเท่ากับหนึ่งสิทธิ์
อ่า
ส่วนลดมีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณนำมอไซค์เก่าหรือมอไซค์ที่ไม่ใช้แล้ว
อ่า
เขาจะให้คุณร้อยสองร้อยสามร้อยผมไม่สน
อ่า
เอามาแลกผมเอามาทิ้งไว้ที่ผมผมให้อีกหมื่นหนึ่งส่วนลด
อ่า นะถ้าคันนี้นะสภาพแบบนี้
นะ อ่า
เอาไปตามร้านซื้อของเก่า
เออ
หรือว่าร้านซื้อมอไซค์ผมว่าร้านซื้อมอไซค์น่าจะห้าห้าร้อยพันหนึ่ง
พัน พันนะ พันหนึ่ง
ใช่หรือว่าร้านซื้อของเก่าเขาจะชั่งกิโล
นะ อ่า
จะได้อยู่ประมาณสามร้อย
อ่า
หรือว่าแลกไข่ขี้เกียจ
ไข่ขี้เกียจขี้เกียจคืออะไรวะ
มันจะเป็นไข่ลูกอมเหมือนสมัย
อ๋อ
<laughs> แลกไข่ขี้เกียจ
อ่ะนะแต่ว่า ถ้าใครมีรถไม่ว่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ อ่า X-Max หรือ Forza หรือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Scoopy
อ่า
ที่มีมูลค่าสูงกว่าที่เป็นสองล้อแล้วเบื่อแล้ว
อ่า
อยากจะขี่สี่ล้อเอามาแลกเอามาเทิร์นได้หมดเลย
รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น
ได้หมดเลยนะ
นะมาหาเสียบิ๊ก
ใช่รับจบหมดนะแต่ว่าอีกอันนึงไม่ใช่ว่ามีแบบนี้ยี่สิบคัน
อ่า
แล้วเอ้ยได้แล้วว่ายี่สิบคันสองแสนว่ะ
<laughs> อ่า
แล้วมาแลกรถผมสองแสนไม่ใช่นะหนึ่งคันหนึ่งสิทธิ์
<laughs> อ่าให้เพียงแค่หนึ่งคันหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น
นะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหน
สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เออเมษา เมษาเมษา
สามสิบเมษายนสองห้าหกแปด เอ้ยกูว่าไปละกูสมองสมองไปหมดละ
คนคนทำงานทุกวันไม่เคยจำวันที่เลย
อ่ะ มันกินแบรนด์ผิดยี่ห้อเปล่าวะ เอานะใครสนใจโปรโมชั่นนี้ทักกันเข้ามาไม่ว่าจะซื้อขายเทิร์นปิดบัญชีรีไฟแนนซ์จำนำหรือแบบไหนที่เกี่ยวกับรถนะนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ